สวัสดีครับ ชื่อ Never ครับผม <laughs> คำว่า Never เนี่ยมันมาจากแบบเพลงที่ฟังมาบ่อยๆ หลายๆเพลงหลายๆวง เหมือนอยู่ดีเราก็ไปจับจดอยู่กับคำว่า Never เราก็เอาคำนี้แหละ Never คนที่เรียนศิลปะโชคดีจะตาย คนที่เรียนศิลปะมามีสิทธิ์จะทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบ เมื่อไหร่ก็ได้ มันอยู่ที่เรา มันไม่ได้อยู่ที่ใครมาบอกว่าเราต้องทำหรือไม่ต้องทำถูกป่ะ เรามีความสุขเมื่อไหร่เราก็ทำ เราอยากไปทำอย่างอื่น มันก็เป็นศิลปะของเราเหมือนกัน เราต้องการทำงานศิลปะไปเรื่อยๆ ทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำ มันอยู่ในแขนงไหน เวลาอะไรอย่างนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่ง เราก็คิดว่าทุกอย่างก็เป็นศิลปะของเรา ในรูปแบบของเราแค่นั้นเอง พี่คิดว่าทุกคนมันมีจุดที่จะตันแล้วก็ท้อนะ พี่ถึงเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นไง เราก็ไม่ต้องอยู่กับวาดรูปตลอดเวลาให้มันแบบโหทรมานเหลือเกินใช่ไหม เราก็ทำให้มันสบายใจ ถ้ามันไม่สบายใจเราก็เอาตัวเองออกไปอยู่ที่ที่มันสบายใจ แต่มันยังอยู่ในรูปแบบที่มันเป็นเรา แต่กว่าที่เราจะเข้าใจจุดนี้ได้มันก็ต้องผ่านความเจ็บปวดผ่านความแบบ เฮ้ยทำไมมันเครียดจังวะ ทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย มันต้องเกิดขึ้นทุกคนแหละ มันก็อยู่ที่ว่าทางออกของแต่ละคนเป็นแบบไหน เราเลือกที่จะมีความสุขแบบไหนมากกว่า สำหรับการร่วมงานกับ Kito ครับครั้งนี้ก็เริ่มตั้งแต่การเลือกรองเท้าเลย ก็เลือกรุ่นที่แบบเราชอบ แล้วก็คิดว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้มากที่สุดอะ ของอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องใช้ถูกป่ะรองเท้า เออถ้าเราใส่แล้วมันเป็นเราด้วย เราก็ happy นะ และด้วยแบบด้วยลายด้วยสีที่เราใช้แบบ material ที่ผมเลือกก็แบบเหมือนตัวเราที่มีความหลากหลายในตัวเอง แล้วก็มีสีสันในตัวเอง แล้วยังมีเส้นดำคอยตัดคอยเบรกให้มันเป็นความ dark อยู่ในตัว เราว่า Kito รุ่นนี้น่าจะเป็น รุ่นที่มันที่สุดแล้วที่เราได้ทำออกมา แค่นี้แหละ <laughs>